เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็ยังเดินไม่ถึงสักที ไม่รู้ว่าลุงเขาจะพาเดินไปไหนนะคะ แต่ว่าเราก็เริ่มหอบละ เพราะว่าเวลาใส่แมสก็เข้าใจเนาะว่าหายใจไม่ค่อยออก เริ่มหอบหอบหอบ ถามว่าใส่แว่นทำไมไม่มีแดด เพื่อความชิคนะคะ <laughs> เพราะเป็นคนตลกนะ <laughs> สำหรับที่ อ่ะพี่อาให้แบงค์นิดนึงสำหรับคนที่ใช้แอปพลิเคชันกดเงินแบบ ไม่มีบัตรเดบิตไม่เป็นอ่ะ เดี๋ยวป๊อปไปสอนนะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้เราก็กำลังเดินวนอยู่ รู้สึกว่าร้านมันจะเปิดหรือร้านจะปิดก็ไม่รู้ ไม่รู้ว่าร้านเปิดกี่โมงนะคะ นี่ก็เดินเรื่อยๆ เดินเรื่อยๆ เดินเรื่อยๆ แล้วทีนี้ ลุงก็เดินนำไปเรื่อยๆ โดยที่ว่า ป๊อปก็ไม่รู้ว่าป๊อปจะต้องเดินตามไปถึงไหน เพราะว่าข้างๆเนี่ย ตรงแถวๆเสาชิงช้านี่ก็จะมีแต่ ร้านขายพระหรือว่าเครื่องสังฆทานอะไรประมาณนี้
เขาเรียกสังฆภัณฑ์
สังฆภัณฑ์สังฆภัณฑ์สังฆภัณฑ์ถ้าเกิดว่าสังฆภัณฑ์เขาเรียกเครื่องสังฆภัณฑ์นะคะ ถ้าเกิดว่าถวายเขาต้องเรียกว่าสังฆทานใช่ไหม ใช่ไหมนั่นแหละโอเคเอาเป็นอันว่าเข้าใจตรงกันอาจจะ ตลกตลกหน่อยเพราะว่าอันนี้เป็น vlog แรกของต๊อปนะคะ <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตเอาแว่นออกก่อน ก็เดินไปเรื่อยๆ อ๋อเจอแล้ว เรามาถึงร้านนี้แล้ว ร้านนี้ สวิง แต่ไม่รู้ว่า เปิดหรือปิด
ใช่ไหม สวิงบาร์ไม่
สวิงบาร์นะคะ สวิงบาร์ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในร้านกันว่ามันเป็นยังไง เพราะว่าเหมือน ลุงเก๋เขาบอกว่ามันเป็นร้านที่ลับๆแถวนี้